ดวงดีปี 69 ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับคนที่เกิดวันพุธประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ครับ ดูจากไพ่ 5 ใบแล้วเนี่ยเดือนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการประคองชีวิตให้มั่นคงเลยนะครับท่ามกลางความไม่แน่นอน คนวันพุธอาจจะต้องขึ้นมาเป็นผู้นำหรือว่าเป็นตัวการเป็นตัวจัดการระเบียบชีวิตต่างๆในครอบครัวนะครับรวมถึงเรื่องของการทำงาน ใหม่ด้วยก็ได้นะครับอาจจะมีคนที่เราไม่สามารถไว้ใจได้เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในครอบครัวหรือว่าในชีวิตการทำงานนะครับมองโลกในแง่ของความเป็นจริงมากขึ้นในเดือนนี้นะครับเหมือนไพ่พระแม่พระ ฮิริตินะครับเปลี่ยนจากนางยักษ์มาเป็นเทพผู้คุ้มครองเพราะฉะนั้นคนวันพุธเนี่ยจะเป็นในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ หน่วยในการจัดการเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารชีวิตทั้งตัวเองทั้งคนอื่น ทั้งเรื่องการงานหรือว่าเรื่องการเรียนด้วยก็ได้ครับตำแหน่งเนี่ยตัวตนความคิดเป็นไพ่พระแม่ ฮิรตินะครับออกเสียงถูกไปไม่รู้ค่อนข้างจะอินเดียนิดนึงนะครับก็เป็นภาพนี้นะครับ ราชินีเหรียญ มีบทบาทเป็นที่พึ่งเป็นเสาหลักเป็นผู้คอยจัดการเรื่องสำคัญ ภายนอกเนี่ยจะดูนิ่งแต่ภายในเนี่ยคนที่เกิดวันพุธนะกำลังวางแผนอะไรระยะยาวอยู่ นะครับแล้วก็วางแผนอย่างจริงจังด้วยนะครับแล้วก็แนะนำว่าอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับให้เหมือนกับที่เราดูแลคนอื่นถ้าดูภาพรวมของไพ่เนี่ยตำแหน่งความรักครอบครัวเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเรื่องของการปรึกษาหารือวางแผนอนาคตร่วมกันนะครับแต่อาจจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่ยังพูดความจริงไม่หมดหรือว่าเก็บงำความลับอะไรบางอย่างไว้นะครับหรือว่าเขากำลังวางเกมเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนะครับเป็นจุดที่เรียกว่ามีการหยั่งเชิงกันเพื่อดูว่าจิตใครแข็งกว่ากำลังเงินใครดีกว่าแบ็คใครดีกว่ากำลังใจใครดีกว่าแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะแต่ว่าเรื่องของความถูกต้องนะครับถ้าเป็นเรื่องของความถูกต้องเนี่ยคนวันพุธจะได้เปรียบอยู่มากกว่าฝ่ายตรงข้าม ซึ่งหากเรานิ่งได้สงบได้เราจะเป็นฝ่ายที่ได้รับชัยชนะในที่สุดนะครับใช้ความดุของคุณนะครับในเดือนนี้เนี่ยจัดการปัญหาต่างๆนะครับไม่ใช่จัดการคนนะแต่ใช้ความดุความเด็ดขาดในการเคลียร์คัดจบตัดจบทีเดียวนะครับเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้จัดโต๊ะทำงานหรือว่าจัดบ้านให้สะอาดให้เป็นระเบียบสภาพแวดล้อม สิ่งต่างๆเนี่ยเอาให้มันเรียบร้อยให้มันสะอาดขึ้นจิตใจ ของคุณเนี่ยมันจะส่งผลให้จิตใจของคุณเนี่ยสงบขึ้นนะครับแล้วก็เดือนนี้แนะนำว่าคนวันพุธต้องใจดีแบบมีขอบเขต เพราะว่าในตำแหน่งการเงินเนี่ยคือไพ่เนี่ยค่อนข้างจะอันตรายต่อคนที่เกิดวันพุธมากคือถ้าเราใจดีเกินไปเนี่ย นะมันจะเป็นการ เขาเรียกว่า ชาวนากับงูเห่าอ่ะได้นะเอาเดี๋ยวเอาเรื่องดีๆอีกเรื่องนึงก่อนเรื่องดีๆอีกเรื่องนึงเป็นไพ่พระแม่เหมือนกันนะครับเป็นไพ่ของนาง พระนางเมียของพระอาทิตย์พระเทพเจ้าแห่งไฟนะครับ ราชินีไม้นะ ราชินีไม้เนี่ยคือพลังของความมั่นใจความเป็นผู้นำงานหรือว่าการเรียนเนี่ยเด่นมากคุณกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจมีข่าวเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการได้งานใหม่การขยับขยายเรื่องงานอุปสรรคการงานเนี่ยลดลงเรียกได้ว่าบริหารจัดการงานได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ต้องลงไปจิกจุกจิกจุกจิกจุกจิกหน่อยเหมือนกัปตันทีมฟุตบอลนะครับนะเหมือนบรูโน่แห่งแมนยูอ่ะนะครับนะต้องคอยอ่านเกมแล้วบอกผู้เล่นคนอื่นๆอยู่ตลอดเวลาแบบนี้งานที่ใช้ทักษะในการเจรจาการต่อรองการประสานงานโปรดิวเซอร์การเป็นตัวกลางจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับงาน organize งานอะไรเงี้ยจะสำเร็จนะครับเพราะว่าได้รับความไว้วางใจคุณถูกมองว่าคุณทำได้นะครับเหมาะสำหรับในการเสนอไอเดียใหม่เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ในเดือนนี้หรือว่าคุณเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในเดือนนี้อยู่แล้วด้วยก็ได้นะครับนะ ไพ่อีกใบที่เป็นไพ่ไม้คืออันนี้ตำแหน่งความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับนี่10หน้าตรงนี้คือทศกัณฐ์พวกนี้คือเสมาอมาตย์แล้วก็ยักษ์นะครับหมายความว่ายังไงนะครับความรักความสัมพันธ์คนมีแฟนคนมีคู่มีครอบครัวอาจมีการปรึกษาหารือเรื่องวางแผนอนาคตร่วมกันแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างที่บอกว่าเก็บความลับไว้ ซึ่งมองได้ว่าก็อาจจะเป็นตัวคุณเองนั่นแหละที่มีความลับอะไรบางอย่างซ่อนไว้อย่างเชิงในใจกับอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะครับคนโสด นะครับคุณยังไม่รีบกระโดดเข้าหาความรักครับแต่จะเป็นการแบบเฮ้ยคนนี้มาชอบเราอ่ะมาจีบเราอ่ะเราสังเกตดูอยู่นะกำลังสังเกตอยู่นะเหมือนแบบ กำลังปรึกษาเพื่อนฝูงอยู่เฮ้ยคนนี้ไลน์มาแบบนี้ว่ะข้อความมาแบบนี้ direct มาแบบนี้ DM มาแบบนี้ คิดหรือเปล่าคิดหรือเปล่าหรือว่าคนนี้ผ่านไหมเพื่อนให้เพื่อนช่วยคิดช่วยพิจารณาว่าผ่านไหมนะครับแต่ใจเราอะนะใจคนวันพุธเองเนี่ยบางคนเนี่ยแอบโอเคไปแล้วแหละแค่ดูว่าเพื่อนจะว่ายังไงแค่นั้นก่อนนะครับเหมือนกำลังเล่นเกมอยู่ในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักอยู่นะครับในแง่ของความรักนะครับตำแหน่งที่สะกิดเตือนกันหนักๆคือใบนี้นะครับไพ่7ดาบนะครับธนู7เล่มนี่เห็นไหมดูลับๆล่อๆถูกไหมนะครับดูทำอะไรลับหลังกันนะครับก็ต้องบอกว่าการเงินเดือนนี้เนี่ยต้องใช้สติใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ ระวังรายจ่ายที่ไม่เปิดเผยหรือว่าเป็นรายค่าใช้จ่ายที่คุณไม่ตั้งใจ อาจมีคนไม่จริงใจเรื่องเงินหลอกเล่นแร่แปรธาตุเรื่องเงินกับเราอย่าไว้ใจคนง่ายเกินไปตรวจบัญชีดีๆนะครับอาจมีรายจ่ายที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับเหมือนคุณถูกลอบโจมตีอย่างเงี้ยนะครับมีบางคนพยายามเข้ามาหาผลประโยชน์จากคุณเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดือนนี้คุณตำแหน่งดีดูมีความเป็นผู้นำบางคนก็เข้ามาด้วยผลประโยชน์ นะครับหรือถ้ามองในแง่ของตัวเราเองเนี่ยที่บอกว่าคุณมีเรื่องปิดบังใช่ไหมนี่แหละตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมี รายจ่ายหรือว่าแอบใช้เงินตามใจตัวเองโดยไม่ให้ที่บ้านรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับทีนี้ถ้าในมุมมองเอาตัวรอดทางการเงินเนี่ยส่วนตัวคนที่เกิดวันพุธเนี่ยคุณอาจจะไปคาดหวังเงินก้อนใหญ่ๆมากมาได้ในเดือนนี้ ช่องทางที่มันจะได้เงินมามันจะเป็นแบบใช้สมองเอาตรงนั้นมาโปะตรงนี้กินหัวคิวตรงนั้นมาแอบมาตรงนี้แต่เป็นเล็กๆน้อยๆนะ ดึงตรงนั้นมาหมุนตรงนี้ก่อนนะครับกินส่วนต่างเล็กๆน้อยๆกำไรนิดหน่อยแล้วขายอย่างเงี้ยคนวันพุธจะเอาตัวรอดไปได้ดีในลักษณะแบบนี้ครับในเรื่องของการเงิน นะครับตำแหน่งสุขภาพนะครับนะเป็นไพ่10เหรียญนะ ก็โดยรวมแล้วเนี่ยมองว่า เรื่องของความอ่อนเพลียนะครับเรื่องของการอยากพักนะครับสุขภาพจิตจะดีขึ้นเราต้องอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองให้มากๆนะครับแต่ว่า10เหรียญเนี่ยบางคนไปเจอหมอดียาดีแล้วแต่ว่าก็หมอแนะนำก็ให้พักผ่อนให้มากๆแล้วกันสำหรับคนที่เจ็บป่วยอยู่นะครับระวังเรื่องของ ท้องกระเพาะการกินอาหารผิดนะครับทำให้มีปัญหาเรื่องของลำไส้อย่างเงี้ยได้ด้วยนะนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันพุธ